จบเกมคู่เอกศึกมวยไทย7สีครับเพชรสยามพลิกราคา 11 ครับแล้วก็ชนะคะแนนเดชเพชรไปต้องบอกว่าแฟนมวยครับมองอย่างไรใครชนะก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับเพราะคลิปนี้จะพูดถึงเรื่องราวของหลังเกมครับศึกมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้คือคู่เอกนะครับว่าด้วยเรื่องของรูปเกมก่อนเลยเจ้าเดชเพชรนะครับก็พยายามเดินบุกลุกไล่ครับส่วนเพชรสยามอาศัยจังหวะดักศาสตร์แข้งซ้ายนะครับมั่นใจในเรื่องของช่วงชกแล้วก็เล่นลูกฝีมือวงนอกเดชเพชรพยายามที่จะคลุกวงในแล้วเหมือนกันนะครับส่วนเพชรสยามเองก็มีการกอดไว้นะครับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วในการป้องกันตัวเพราะว่าดูแล้วนะครับความแข็งแกร่งแข็งแรงของเดชเพชรยังไม่ธรรมดาจริงๆโดยเฉพาะในช่วงยกที่4นะครับเดชเพชรเองก็ดูเหมือนว่าจะบุกเต็มสูบเลยนะครับเพชรสยามใช้คำว่าหนีอย่างเดียวเลยครับได้แต่หนีกับกอดนะครับหลังจากนั้นก็หนีไปเรื่อยๆแล้วครับจนหมดยกราคาก็เลยพลิกมาที่เดชเพชรครับเดชเพชรเป็นต่อประมาณสัก 4-1 ได้ครับหลังจากนั้นยกที่5ครับก็มีปะทะกันเล็กน้อยนะครับในช่วงต้นยก5แต่ว่าหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ดูเหมือนจะพอใจในผลงานแล้วครับออกมาเต้นนะครับเต้นจนหมด5ยกราคาไปที่เดชเพชร 11 ครับหลังจากนั้นกรรมการรวบรวมคะแนนแล้วก็ชูสวนราคาไปครับเป็นทางเพชรสยามจอพัทยาก็ชนะคะแนนเดชเพชรมวยเด็ด789หรือว่าเจ้าเดชเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่ไปแบบขาดลอยเหมือนกันนะครับเพราะว่า3เสียงเลยนะครับว่าด้วยเรื่องคะแนนกรรมการทั้ง3ท่านก็เห็นพ้องต้องกันไปในทิศทางเดียวครับไม่มีใครมองว่าเดชเพชรเนี่ยชนะเลยนะครับก็แน่นอนครับอาจจะชอบอาวุธของเจ้าเพชรสยามมากกว่ากรรมการช่อง7เขาอาจจะชอบมวยฝีมือนะครับถ้าพูดกันตามตรงคือมันก็มีดราม่ากันแทบจะทุกศึกนะครับไม่ใช่แค่ศึกมวยไทย7สีหรอกครับแต่ว่าศึกมวยไทย7สีเป็นศึกที่อยู่กับแฟนมวยมานานครับเพราะฉะนั้นแล้วความอินก็อาจจะเยอะกว่าศึกอื่นหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันครับแฟนมวยครับถึงตรงนี้มองใครชนะก็คอมเมนต์เข้ามาบอกเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับมองแดงหรือน้ำเงินนะครับก็ให้เหตุผลมาได้ยก 1-5 เนี่ยถ้าออกคะแนนเป็นยกให้ใครก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ